โอ้ยเด้อนายอีสานพี่น้องมีพื้นดินผืนป่ามีนามีไร่และถาดได้หลวงล่วงเลยแล้วหลายปีที่ผ่านทั้งในเมืองในบ้านไวรัสผ่านมาบ่มีเขาเพื่อประคองชีวิตฝูงกาฝากทำพิษหิวทั่วไทยไส้แห้งใช้แรงกายและเงินเลี้ยงกายใช้แรงกายและเงินเลี้ยงกายแต่ชนชั้นเจ้านายได้บ่น้ำมัน มันมันมัน มันมันมัน แบบไหนแบบไหนอยู่ไหนจับมือเพื่อนเสี่ยวร่วมแรงข้าวเหนียวแจ่วบองปลาร้าเตรียมการจัดตั้งชาวนาจัดตั้งคนกล้ามี30ล้านจัดตั้งแก่นแกนแผนงานสภาหมู่บ้านได้ที่ทำกินแบบไหนแบบไหนแบบนี้ดีนะ โอ้ยคนเอ้ยทุกมื้อนี้คนมีตาสว่างเห็นชั้นบนชั้นล่างตายออกตกเหนือเห็นเจ้าสัวสวบแดกปานหมาเห็นทหารแมงดาอยู่เหนือความถูกต้องเห็นกาฝากผูกขาดยามยันถึงเวลาร่วมกันอีสานกูเมืองเยาอีสานเราช่างงดงามน้ำใจอีสานเราช่างงดงามน้ำใจแม้จะอยู่แดนไกลแต่น้ำใจแสนดี ดีดีดี ดีดีดี แบบไหนแบบไหนอยู่ไหนจับมือเพื่อนเสี่ยวร่วมแรงข้าวเหนียวแจ่วบองปลาร้าซื่อสัตย์จัดตั้งชาวนาจัดตั้งคนกล้ามี30ล้านจัดตั้งแก่นแกนแผนงานสภาหมู่บ้านได้ที่ทำกินแบบไหนแบบไหนแบบนี้ดีนะ เสียด้องแดงตั้งแต่เป็นดักแด้ก็แดกฟรีทุกอย่างบ้ากามทำเดาเติบได้ใหญ่มากาฝากแท้ผูกขาดเป็นพิษแดกกรรมสิทธิ์กินของชาวบ้านอีสานกล้ามาจากทุกทิศปลดแอกชีวิตจัดตั้งทั้งภาคหาทางเดิมลมชนชั้นบนหายยากจนได้ทรัพย์เพิ่มเติมจึงมาเริ่มแผนงานสร้างประชาธิปไตย รวยรวยรวย รวยรวยรวย แบบไหนได้เว้ยปฏิวัติจัดนักศัตรูมันร้องเหมือนหมูพอเราจัดตั้งพี่น้องต้องได้สตังค์เพราะมีการจัดตั้งปฏิวัติเพียงพออีสานภาคในจริงหนอจัดตั้งเกิดก่อปฏิวัติเร่งเร้าที่ดินเหมืองทองของเราโรงงานเรือนเหย้าของเราร่วมกัน